ตรงหน้านี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ มาเที่ยวเมืองไทยเนาะ เป็นสาวจีนนะครับขายสาวจีนสาวมวยนะครับ BTS หมอชิด ก็คึกคักเช่นเดิมนะครับทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้โบนัสจะขอพาทุกคนไปอัปเดตเหตุการณ์เด้อ ไปเบิ่งว่าการท่องเที่ยวจะเป็นอย่างไรนะครับอยู่ที่ตลาดนัดจตุจักรนะครับ นี่ครับ นักท่องเที่ยวทั้งนั้นครับ BTS หมอชิดนะครับ ออกมาแล้วครับทุกคนออกมาแล้วเราก็ไปทางออกหมายเลข 1นะครับ เป็นสาวจีนเป็นสาวมวยเนาะ แต่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับท้องฟ้าก็มืดครึ้มจักหน่อยนะครับ ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับ อย่าตกเด้ออย่าตกเด้อ <laughs> ให้ถ่ายคลิปจบก่อนเด้อค่อยตกหรือว่าไปตกสักช่วงตี 1ตี 2นะเนาะ นี่ครับพี่น้องยางเต็มครับลากกระเป๋าแล้วก็มาเที่ยวเลยนะครับ แล้วนี่เป็นทางลงนะครับเป็นทางลง คนขึ้นมากันหลายคนลงกันหลายครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ประตู 18 เลยนะครับ เข้ามาแล้วครับ นี่ครับเข้ามาแล้วก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเหมือนเดิมนะครับ โอ้โห ก็ไม่ได้ซบเซานะครับทุกคนนี่ครับ เป็นร้านขายเสื้อผ้าครับ เราจะไป ด้านไหนดีด้านนี้หรือว่าด้านหลังครับ นี่ครับคนก็มาหาซื้อเสื้อผ้าครับมาซื้อข้าวซื้อของครับพี่น้อง เรามาด้านนี้เนาะเพราะว่าด้านนี้ ไม่ค่อยมาเดินนะครับด้านนี้ส่วนมากก็จะไป ด้านหลังนะครับ นี่ครับ นักท่องเที่ยวก็เยอะเหมือนเดิมนะครับทุกคน ตรงไปพูนก็จะเป็นมองหนังแบบชิลๆครับแต่คลิปนี้ความตั้งใจก็จะมาซื้อเสื้อผ้านะครับจะมาซื้อเสื้อปืนใหญ่อาร์เซนอลซีซั่นใหม่นะครับ นี่ครับพี่น้องยางเต็มครับ ก็ไม่ได้ซบเซาตามที่มีข่าวนะครับนี่ครับบ่าวฝรั่งก็มาเหมือนเดิมครับ บ่าวฝรั่งสาวฝรั่งครับสาวจีนครับ นี่ครับพี่น้องยางแบบชิลๆครับ เห็นแล้วก็ชื่นใจเนาะนี่ครับ เห็นแล้วก็ชื่นใจครับการท่องเที่ยวของไทยก็ คึกคักเช่นเดิมครับถึงแม้ว่าจะเป็นหน้าฝนนะครับช่วงนี้เป็นหน้าฝนเนาะพี่น้องนี่ครับหน้าฝนเพิ่นก็มาเที่ยวครับนี่ครับ โอ้ยเนาะชื่นใจชื่นใจครับมากินแบบชิลๆครับนี่ครับมานั่งดื่มมาฟังเพลงครับโอ้โห โมเดโมเดครับนี่ครับ <laughs> หวังว่าเสียงเพลงนี้คงไม่มีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ <laughs> นี่ครับก็คึกคักเหมือนเดิมนะครับทุกคน แต่ก็หน้าฝนเนาะหน้าฝนจะให้คนมาแบบเต็มตึ้งคงไม่ได้นะครับเพราะว่า นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็ต้อง กลับบ้านไปหาเงินไปหาทองนะครับแล้วก็จะมาเที่ยวในช่วงหน้าร้อนหน้าหนาวนะครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้โหนี่ครับมาแจนี่คนก็หลายครับป๊าดนี่ครับ ซบเซาซะที่ไหนครับ ไหนนอร้านขายเสื้อปืนใหญ่อาร์เซนอลของเราครับ <laughs> ก็มี FC เข้ามาบอกเราบอกว่าบ่าวนัทเขาขายเสื้อใหม่แล้วนะครับซีซั่นใหม่ครับ วันนี้ก็เลยฟ้าวมาครับ <laughs> รีบออกจากห้องนะครับมาหาซื้อเสื้อปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ แต่เป็นของก๊อปนะครับ ไม่ใช่ของแท้เด้อเพราะว่าของแท้ก็ประมาณ 2,000 3,000 ครับแต่ถ้าของก๊อปก็น่าจะไม่เกิน 400 นะครับ นี่ครับด้านนี้ก็ย่างแบบชิลๆครับ บางคนก็มาหาซื้อข้าวซื้อของบางคนก็มาย่างชมภาพบรรยากาศอันนี้ก็เป็นสาวฝรั่งครับ คนไทยก็มีนะครับคนไทย ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 4 โมงแลงกว่าๆอากาศก็ดีวันนี้โชคดีวันนี้ฝนไม่ตกครับวันนี้ ฝนไม่ตกถือว่าโชคดีมากครับนี่ครับ ตอนนี้ก็มีคนมาเที่ยวเมืองไทยแล้วเนาะ15 ล้านกว่าคนเศษนะครับ รายได้จากการท่องเที่ยวตอนนี้ก็ 690,000 กว่าล้านนะครับ แต่ถ้านับถึงวันถ่ายคลิปนี้ก็น่าจะ 700,000 ล้านนะครับ นักท่องเที่ยวก็น่าจะประมาณ15 ล้าน 3 แสนถึง4 แสนนะครับป๊าด มาด้านนี้เต็มคาราเบลของแท้ของแท้พี่น้องเอ้ยนี่ครับนี่ครับ ด้านนี้เยอะจริงๆครับนี่ครับโอ้โหนี่ครับ ป๊าดแล้วใครว่าซบเซาพี่น้องนี่ครับ ไม่ได้ซบเซานะครับ อย่าเชื่อข่าวลือเด้อนี่ครับ ให้เชื่อช่องของบ่าวนัทนี่ครับนี่ครับ ตรงหน้านี้คืออะไรล่ะครับนี่ครับ โอ้โห ช่องนี้ นำเสนอ เรื่องจริงล้วนๆนะครับ แต่ถ้าช่องใดอยากหายอดวิวบอกว่าไม่มีคนมาเที่ยวเนาะก็ให้มาถ่ายสักช่วงเที่ยงๆนะครับช่วงมันร้อนๆนะครับ เพราะว่าคนเขาก็จะเข้าไปตามตรอกซอกซอยตามโซนต่างๆนะครับ ตรงนี้คนเขาก็จะไม่ค่อยมาเดินครับเพราะว่ามันร้อนเนาะ แต่มาช่วงบ่าย 4 โมงแลงนี้โอ้โห ก็ถือว่าคึกคักนะครับ โซนที่ฮอตก็คือโซนตรงหน้านะครับ หรือว่าโซนสตรีทฟู้ดครับตรงหน้าพูนครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็จะไปหากินน้ำมะพร้าวลูกชิ้นนะครับนี่ด้านนี้ก็เป็นฝรั่งเนาะเป็นชาวต่างชาติครับเป็นยูทูบเบอร์ครับ นี่ครับ เป็นสาวฝรั่งครับนี่ครับ ร้านขายเสื้อผ้าก็เยอะครับ ก็ถูกถูกครับ นี่ครับพี่น้อง ลากกระเป๋าแล้วก็มาเที่ยวเลยนะครับนี่ครับ <laughs> ไม่ใช่คนไทยนะครับ เห็นแล้วก็ชื่นใจเห็นแล้วก็ชื่นใจ ตรงนี้ก็แบ่งเป็นโซนต่างๆนะครับ แบ่งเป็นโซนแล้วก็มีซอยต่างๆนะครับ นี่ครับมาซื้อเคสโทรศัพท์ครับ ขายดีดีครับพวก เคสโทรศัพท์พวก handmade นี่ครับ นี่สาวฝรั่งครับ ด้านนี้ก็เต็มคาราเบลครับบางคนก็จะเข้าไปในซอยครับเข้าไปในซอยนะครับพี่น้องนี่ครับ ในซอยคนก็หลายนะครับนี่ครับในซอย
Anyway, the opening scene takes place in Bangkok.
ก็ขอให้ภาพเล่าเรื่องนะครับว่าซบเซาไหมนะครับ แต่ ถ้าถามคนถ่ายคลิปเนาะ ก็ ไม่ได้ซบเซานะครับ นี่ครับก็คึกคักเหมือนเดิมครับ โอ้โหร้านโถพูก็หลายป้านี่ครับพี่น้องร้านโถพูนี่ฝรั่งล้วนๆครับนี่ครับโถพูนี่ครับนี่ครับ นี่มาเป็นครอบครัวนี่ครับเป็นสาวน้อยเป็นบ่าวน้อยฝรั่งครับนี่ครับ <laughs> มากินลูกชิ้นมากินไอศครีมครับ <laughs> โตมาต้องกลับมาเมืองไทยอย่างแน่นอนครับ <laughs> นี่ตรงนี้คือไฮไลท์นะครับทุกคนตรงนี้ครับ สตรีทฟู้ดครับเป็นไฮไลท์ครับ นี่ครับยืนเต็มครับมาหากินพวกลูกชิ้นครับ โอ้โหนี่ครับน่ากินนะครับ ไก่ย่างหมูย่างครับ
รับได้ดีจ้าไข่หมึกไหมจ้าตักไข่ใหม่ๆเลยนะคะ
น้ำมะพร้าวน้ำลำไยครับ น่ากินจริงๆราคาก็50 บาทไม่แพงนะครับทุกคน ราคาก็ราคาที่ขายให้คนไทยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็เริ่มมาครับ เริ่มมาโซนนี้นะครับ ป๊าดด้านนี้ก็หลายพี่น้องเอ้ยนี่ครับโอ้โหนี่ครับ เดินเต็มแบบนี้แล้วใครว่าซบเซาเนาะโอ้โห นี่ครับ ปาติโท
然后就下锅油，然后加很辣很辣。
นี่เสียงคนจีน <laughs> โอ้โห มาโซนนี้คึกคักสุดๆครับ มาโซนนี้ เห็นแล้วก็ชื่นใจครับ เดี๋ยวเดือนหน้านะครับ เดือนหน้าบ่าวนัทจะไปเที่ยวงานแห่เทียนเด้อ ไปเที่ยวที่อุบลนะครับ ไปเที่ยวงานแห่เทียนพรรษาครับ จะออกจากกรุงเทพวันที่ 7 นะครับ ไปถึงก็ค่ำๆครับ ถ้าพี่น้อง FC อุบลราชธานีพบเจอกันก็ทักทายกันได้นะครับ จะไปเที่ยวงานแห่เทียนครับ แต่ก็หวั่นใจนะครับ หวั่นใจว่าคลิปจะปังหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ พี่น้องคนไทยก็จะดูแต่ข่าวเขมรนะครับ <laughs> ตอนนี้ยอดวิวการท่องเที่ยวก็จะตกนะครับ ก็หวั่นใจเหมือนกันนะครับ ไปแล้วกลัวไม่คุ้มเนาะ <laughs> นี่ด้านนี้คนก็หลายพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่ครับ มายืนกินครับ มาย่างกินครับ แบบชิลๆครับ นี่ครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ นี่ด้านนี้เป็นสาวหมวย โอ้ย นี่พี่น้องนี่ครับ เป็นสาวหมวยครับ นี่ <laughs> สาวหมวยแต่งชุดนักเรียนไทย โอ้ย น่ารักจริงๆ <laughs> โอ้ยหนอ <laughs> เดี๋ยวคลิปต่อไป เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวแถวหน้าห้าง MBK นะครับ แถวสกายวอล์กบ้านสยามนะครับ ไปชมภาพบรรยากาศเนาะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็จะไปที่ไชน่าทาวน์หรือว่าเยาวราชนะครับ นี่ครับพี่น้อง มาซื้อกระเป๋าครับ โอ้โห นี่ครับ ด้านพู้นก็เป็น MRT ครับ การไปการมาง่ายเนาะ มาได้หลายรูปแบบนะครับ ทั้งแท็กซี่ วินมอเตอร์ไซค์ รถไฟฟ้า บนดิน ใต้ดิน รถเมล์นะครับ นี่ครับ ด้านนี้เป็น MRT ครับ ขึ้นมาปุ๊บก็เจอปั๊บเลยครับ ไป เรารีบเดินครับ กลัวฝนตกครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติล้วนๆครับ พี่น้องครับ นี่ครับ โอ้โห มาซื้อของครับ นี่ครับ มาซื้อสินค้าแฮนด์เมดนี่ครับ ไหนเนาะร้านขายเสื้อผ้าของเรา อย่าเด้ออย่าเด้อตอนนี้ฝนเริ่มเปาะๆแปะๆครับ <laughs> นี่ด้านนี้ก็นักท่องเที่ยวนะครับ ดูแล้วเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะกว่าคนไทยนะครับเท่าที่ดูด้วยสายตานะครับ แต่ถ้าคนไทยก็จะใส่แมสนะครับคนไทย ตอนนี้ คนที่มาเที่ยวเมืองไทยเยอะก็คือมาเลเซียเนาะตอนนี้ก็2 ล้านกว่าคนแล้วนะครับตอนนี้มาเลเซีย ตามมาด้วยจีนครับ1,900,000 กว่าคนครับ แต่จีนก็มาเที่ยวเมืองไทยเมื่อสัปดาห์ก่อนก็ 82,000 กว่าคนนะครับ 82,000 กว่าคน มาเลเซียมาแสนกว่าครับ พูดไปพูดมาก็เหนื่อยครับ <laughs> ก็ไม่อยากพูดนะครับแต่ก็ขาดรสชาติเนาะ <laughs> ถ้าไม่บรรยาย FC ก็คงจะไม่ชอบใจนะครับ เดี๋ยวก็จะกลายเป็นคลิปใบ้เนาะ <laughs> ไม่พูดไม่บรรยายนะครับ นี่ครับด้านนี้ก็เป็นสามมุสลิมครับ นี่มาซื้อของมาซื้อเสื้อผ้ามาซื้อโมกครับ โอ้โหอย่างแบบชิวๆครับ ก็ขอให้ภาพนี้เป็นหลักฐานยืนยันนะครับว่าการท่องเที่ยวไทยเป็นอย่างไรนะครับ นี่ครับ นักท่องเที่ยวทั้งนั้นตรงหน้านี่ครับทุกคนนี่ครับป๊าดนี่ครับ โอ้โหมาตรงนี้เยอะจริงๆนะครับ ตรงนี้เต็มคาราเบลของแท้ของแท้
ท้าได้นะคะ
นี่ครับพี่น้อง ซบเซาสถิไหน ดูเอานะครับทุกคนนี่ครับ ดูเอานะครับว่านี่คืออะไรครับ นี่ครับด้านตรงหน้า ตรงที่เป็นสีลุงนี้โอ้โห ก็เต็มคาราเบลนะครับ นี่ป๊าดตรงหน้านี้เยอะจริงๆ โอ้โหชื่นใจชื่นใจครับพี่น้องครับ นี่ครับนักท่องเที่ยวล้วนๆครับตรงหน้านี่ครับ โอ้โหนี่ครับ ป๊าดนี่ครับ เห็นแบบนี้ก็ชื่นใจนะครับ เงินหลั่งไหลเข้าเมืองไทยแบบนี้700,000 ล้านอย่างแน่นอนนี่ครับโอ้โห สุดยอดจริงๆ ไม่อยากเชื่อเลยครับหน้าฝนก็มาเที่ยวเนาะพี่น้อง นี่ครับ ด้านซ้ายมือนี้นักท่องเที่ยวล้วนๆนะครับ แต่ตอนนี้บดัดมองหาเสื้อปืนใหญ่อาร์เซนอลเนี่ย <laughs> ที่เงียบนี่คือมองหาเสื้อนะครับ <laughs> โอ้โห นี่ครับด้านนี้ก็เป็นทางเข้ามาครับ คึกคักสุดๆ ป๊าดอะไรกันนี่พี่น้องเอ้ยนี่ครับ นี่ขายเสาญี่ปุ่นเนาะนี่ครับ โอ้โห เห็นแล้วก็ชื่นใจจริงๆนะครับ บรรยากาศการท่องเที่ยวของไทยกลับมาเหมือนเดิมครับ นี่คือหน้าฝนนะครับทุกคนนี่คือหน้าฝนนะครับแต่ก็เต็มตึ้งเหมือนเดิมเนาะนี่ครับแต่ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับนี่ครับ มาเที่ยวเมืองไทยในช่วงหน้าฝนก็เต็มตึ้งเหมือนเดิมนะครับ โอ้โห ด้านนี้ก็หลายครับ ถ่ายทำคลิปยากครับ ต้องหลบคนนะครับ <laughs> คลิปนี้ก็ถ่ายทำแบบ 4K นะครับคลิปนี้ โอ้โห หวังว่า FC คนไทยจะมีความสุขนะครับที่เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้นะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับทุกคนนี่ครับด้านนี้ก็เต็มครับ โอ้โห นี่ครับ <laughs> หัวเราะอย่างมีความสุขครับ <laughs> คนถ่ายคลิปก็ต้องหัวเราะตามนะครับ <laughs> โอ้ยนะพี่น้องสุขใจสุขใจวันนี้ ภาพบรรยากาศแบบนี้กลับมาเหมือนเดิมเราก็สุขใจนะครับ นี่ครับตรงหน้านี้ไม่ใช่คนไทยครับตรงหน้านี้ครับ โอ้โหป๊าดมุมนี้พี่น้องเอ้ยนี่ครับ มุมนี้เยอะจริงๆนี่ครับมุมนี้เยอะจริงๆนี่ครับ โอ้โห อะไรกันนี่ ป๊าดด้านนี้ยางแบบชิวๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่ครับ มาซื้อเกิบมือสองด้านนี้ครับเป็นเกิบมือสองนี่ครับ โอ้โห ป๊าดตีโท โอ้โห ยิ่งค่ำคนยิ่งมานะครับ ยิ่งค่ำคนยิ่งมา โอ้โหด้านนี้ก็เต็มเต็ม นี่พี่น้องมาเจอแล้วครับร้านขายเสื้อนี่นะครับเสื้อปืนใหญ่อาร์เซนอลซีซั่นใหม่นะครับตรงหน้าเป็นปืนใหญ่อาร์เซนอล นี่ครับ เดี๋ยวเรามาจัดนะครับเดี๋ยวเรามาจัดปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ เห็นแล้วครับอยู่ที่ประตู18นะครับถ้าเข้ามาประตู18เลี้ยวซ้ายก็จะเจอร้านขายเสื้อกีฬานะครับนี่ครับ อันนี้เป็นประตู18ที่เข้ามาเมื่อสักครู่นะครับนี่ครับ ประตู18เป็นทางเข้ามาจาก BTS นะครับ โอ้โห ด้านหลังก็หลายโอเค ต่อไปต้องขอตัวนะครับทุกคนขอตัวซื้อเสื้อกีฬานะครับซื้อเสื้อปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ ซีซั่น 2025-2026 นะครับ มาเจอแล้วครับราคาจากบาทเนาะนี่ครับด้านขวามือนี่ครับ นี่ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสบายดีเด้อสวัสดีนะครับ ขอตัวซื้อเสื้อผ้าก่อนนะครับบ๊ายบาย โอ้โหชื่นใจชื่นใจวันนี้